สวัสดีค่ะ ที่นี่บ้านสวนไม้หัวดอกสวยนะคะ พามาดูดอกคุณนายตื่นสายที่บานสะพรั่งอยู่ตอนนี้นะคะ เกือบที่จะ9โมงเช้าแล้วนะคะ วันนี้วันที่ 30 มีนาคม 2564 ค่ะ ที่นี่อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีนะคะ มีคุณนายตื่นสายสวยๆนะคะ สูงสุดตอนนี้ตัดได้100สีค่ะ คุณนายตื่นสาย100สีที่นี่นะคะ ที่บ้านสวนไม้หัวดอกสวยค่ะ พามาชมค่ะ สีนี้น่ารักมากๆนะคะ ที่บ้านเรานะคะ สีนี้เป็นสีที่เราตั้งชื่อเองนะคะ พี่เรียกขนมหวานค่ะ เป็นคุณนายตื่นสายหมายเลข142นะคะ น่ารักมากๆนะคะน้องขนมหวานของพี่น่ารัก อีกสีหนึ่งเป็นทูโทนขาวชมพูคล้ายๆกันนะ คล้ายกันไหมคล้ายนะแต่ไม่เหมือนนะจ๊ะ สีนี้เบอร์87ค่ะ พี่เรียกอิงฟ้านะคะ น่ารักมากๆเลย ไปดูกันนะคะ เป็นทูโทนนะคะ สีชมพูขาวนะคะ สีนี้พี่เรียกอิงฟ้านะ ใครชอบสีนี้บอกอิงฟ้าเลยนะ สีนี้อีกสีหนึ่งนะคะ พี่จำเบอร์ไม่ได้แต่จำชื่อได้ สีนี้พี่เรียกน้องไข่ดาวนะคะ น้องไข่ดาวนี่เขาจะมีเอกลักษณ์ตรงที่เขามีเกสรไอ้ตรงวงกลมๆตรงกลางเห็นไหมคะ ในดอกนี่จะเป็นแบบสีเหลืองนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนี่แบบนี้เลยนะคะ นะพี่เรียกน้องไข่ดาว <laughs> มาสีนี้นะคะ เป็นสีแดงสดยอดนิยมนะคะ เป็นสีที่เป็นที่นิยมมากของบ้านเรานะคะ สีแดงเขาสดสวยมากๆเลยนะ อันนี้สีขาวนะคะ อันนี้ โอ้ยเซนิดหน่อย อันนี้ก็สีแดงนะคะ เป็นสีแดงอมส้มนะคะ สีนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเบอร์177หรือเปล่าจำไม่ได้ เดี๋ยวค่อยไปดูนะคะ ถ้าใครชอบก็สั่งแดงอมส้มได้ สีนี้ดูหน้า Queen AFC นะจ๊ะ AFC นะจ๊ะ ดูหน้า Queen AFC หมายเลข120ค่ะ สีนี้ เดี๋ยวนะ Princess Isa ค่ะ สีนี้หมายเลข107นะคะ Princess Isa ค่ะ น่ารักมากๆเลย แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นแพรจัมโบ้นะคะ แพรจัมโบ้ที่บ้านเรามี8สีนะคะ ดอกใหญ่7สี แล้วก็มีดอกเล็กๆดาวน้อยอีก1สีนะคะ เยอะอะ ถ้าจะพาเพื่อนๆดู จะดูกันไหว จะดูกันจบไหมเนี่ย <laughs> นี่แพรจัมโบ้สีขาวลายกลีบชมพูนี่พี่ชอบมาก น่ารักมาก น่ารักมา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 ก สวยมะ สวยเนาะ สวยจริงๆ อันนี้เป็นแพรเซี่ยงไฮ้นะคะ สี พิชชาพีชนะคะ ยังบานไม่เต็มที่นะคะ ยังเช้าอยู่ นี่ น่ารักน่ารักมากๆเลย เดี๋ยวพามาดูตรงนี้ สีนี้นะคะ เธอชื่อโลตัสค่ะ สีนี้โลตัสนะคะ อันนี้ก็มาจากมาเลเซียเหมือนกันนะคะ เนี่ยน่ารักมากๆเลยดูดิ เอกลักษณ์ของเขาคือเวลาเขาบานเขาจะแค่ประมาณนี้ค่ะ เขาจะไม่บานแบบบานแบะบานแฉ่งนะคะ เป็นแบบบานตุ้มๆเหมือนแบบ เหมือนดอกบัวอะไรอย่างเงี้ยบอกบัวตูมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นบัตเตอร์ฟลายนะคะ อันนั้นเป็นสีแดงนางฟ้านะจ๊ะ โอเค อันนี้เป็น นี่ จันทรานะคะ สีนี้จันทรานะ สีนี้ส้มใหม่จ้าเบอร์50นะจ๊ะ สีนี้เบอร์92ค่ะ two-tone แดงเหลืองนะ น่ารักมากๆ นี่ส้มสเปรส ชอบมาก พี่ชอบส้มสเปรสมากเลย สีส้มสดแล้วก็ดอกใหญ่ นี่ Pink Marble จ้า Pink Marble น่ารักน่ารัก อันนี้สี บานเย็นขาวอีกสีหนึ่งนะคะ ที่น่ารักมากๆนะคะ นี่น่ารักมากๆเลย สีนี้เบอร์111ค่ะ แอมมัวนะคะ นี่ น่ารัก สีนี้ไม่มีเบอร์แต่มีหมายเลขแล้วนะ แต่จำเลขไม่ได้ <laughs> ขอโทษทีมันเป็นสีใหม่นะคะจำเลขไม่ได้ ยังไม่มีเบอร์ สีนี้ดูหน้า JC ค่ะ หวานแหววมาก ดูหน้า JC นะคะ สีนี้แคนดี้ค่ะ เป็นดอกไม้ดอกเล็กๆนะคะ ดอกไม้ดอกเล็กๆเนี่ยชอบมากๆ นี่คุณเบสที่บ้านไร่ไออรุณเขาก็เคยซื้อสีนี้ไปนะ สีนี้คือแคนดี้ค่ะ น่ารักมากๆเลย สีนี้พี่เรียกชมพูตาแดง เพราะว่าดูดิข้างในมันจะเป็นแบบกลมๆตาๆอะไรอย่างเงี้ยนะ สีนี้ไม่มีชื่อนะ หมายเลข126ค่ะ อันนี้ก็น่ารักนะดูดิ เดี๋ยวบางฤดูเขาก็จะมีแบบความเปลี่ยนสีแบบสี กลีบเนี่ยเข้ม2กลีบ แล้วก็อ่อน3กลีบอะไรพวกนี้ประมาณนี้นะ อันนี้หมายเลข150ค่ะเรเดียนนะคะ ก็คือถ้าสมมติว่าอากาศเย็นหรือว่ามีฝนตกนะคะ สีชมพูเนี่ยจะเข้มขึ้นมามากกว่านี้อีกนะคะ ช่วงนี้ร้อนๆแรงๆก็จะแบบได้สีประมาณนี้นะคะ สีนี้ไม่มีหมายเลขเดี๋ยวว่าจะไปใส่หมายเลขอยู่น่ารักมากๆเลยนะคะ เป็นส้มดอกเล็กๆนะคะ เล็กๆเล็ก เดี๋ยวจะตั้งชื่อว่าปลายก้อยดีไหมน่ารักมากๆคือดอกเขาแบบว่าเล็กนิดเดียวอะแต่คือมันน่ารักนะ สำหรับคนที่ชอบดอกไม้ดอกเล็กๆนะคะ อันนี้เส้นส้มค่ะหมายเลข126นะคะ สีนี้หมายเลข126อันนี้คุณนายลูกเต๋าค่ะหมายเลข4นะคะ เป็นคุณนายสีเก่าแก่ของที่บ้านเลยได้มาจากแอดมินเต๋านะคะ สีนี้ไม่มีหมายเลขค่ะเป็นทูโทน ที่แบบว่าเหลืองแล้วก็ครีมนะคะดอกใหญ่มากๆเลยแล้วก็เลี้ยงง่ายค่ะความรู้สึกว่าสีนี้เลี้ยงง่ายนะคะ สีนี้จำหมายเลขไม่ได้เหมือนกันนะคะเพี้ยนมาจากแพรคุณนายอมยิ้มเพี้ยนมาจากคุณนายอมยิ้มนะคะ สีนี้หมายเลข44ของที่บ้านค่ะพี่เรียกชมพู ขอบชมพูมาเลนะคะหมายเลข44ของที่บ้านเป็นสีแรกๆที่นำเข้ามาจากมาเลนะคะตอนนั้นยังจำได้ดีตื่นเต้นมากๆเลยที่ได้เห็นสีเขาดอกไม้บานแบบนี้นะคะน่ารักมากๆเลยค่ะ โอเค เดี๋ยววันนี้น่าจะพอแค่นี้ก่อนพี่ก็ชักจะ ก้มๆเงยๆมันก็จะไม่ค่อยดีกับสุขภาพนะคะ <laughs> สีนี้สีพีชสวยมะสีพีช สวยนะสวยมากเลยอันนี้ส้มแป้นจ้าส้มแป้นหมายเลข133นะคะส้มแป้นสีนี้หมายเลข26ค่ะพี่เรียกน้องฝอยนะคะ น้องฝอยก็มาจากคำว่า <laughs> ดอกเขาแบบว่าเล็กๆแล้วก็กิ่งก้านเล็กๆน่ารักค่ะน้องฝอยหมายเลข26สีนี้ชมพูน่ารักนะคะพี่เรียกชมพูลายโมนะคะ เบอร์123นะคะ ดูสิเป็นสีชมพูแล้วแบบเอกลักษณ์เขาคือแบบในกลีบนะเขาจะชอบมีแบบลายแต้มๆอยู่ปลายกลีบนิดๆเห็นปะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะชมพูลายโมนะคะ พี่เรียกแบบนั้นเพราะว่าได้สีนี้มาจากน้องน้ำโมค่ะแห่งบ้านโมเหมียวนะจ๊ะ ป้าพาไปดู อันนี้เป็น Lady Rose ค่ะก็คือคุณนายตื่นสายที่กลีบซ้อนนะคะ Lady Rose เขาเรียกเป็นว่าเป็นคุณนายกุหลาบนะจ๊ะ สีนี้พี่เรียกน้องเหลี่ยมจ้ากลีบเขาจะเป็นเหลี่ยมๆหน่อยนะน่ารักมากๆเลย มีความเพี้ยนด้วยนะคะสีนี้หมายเลข12ค่ะแพรไหมนะคะ สีนี้จำหมายเลขไม่ได้นี่ สียังออกไม่ชัดนะคะจำหมายเลขก็ไม่ได้ด้วยทำยังไงดีเนาะ สีนี้เบอร์100ค่ะ100ถ้วนนะคะนูริซ่าค่ะสีนี้ก็มาจากมาเลเหมือนกันนูริซ่านะคะ เผื่อเพื่อนๆสนใจโอ้ย สีนี้หมายเลข68ค่ะ ม่วงแก้วนะคะเป็นม่วงบานเย็นนะคะแล้วก็มีประกายสีส้มสีชมพูอะไรอุ้ยประกายมั่วซั่วไปหมดพี่เรียกม่วงแก้วนะคะ น่ารักอะสวยสวยมากๆสีนี้ มะนาวหวานจ้าเป็นทูโทนนะคะเหลืองขาวดั้งเดิมเลยสีนี้ไม่มีชื่อเรียกเหมือนกัน นี่ก็น่ารักนะไม่มีชื่อก็ยังน่ารัก โอเคเดี๋ยววันนี้พี่ไปก่อนดีกว่า ชักก้มๆเงยๆมันก็ชักแบบว่าจะไม่ค่อยไหวนะ ก็จะมีโซนนี้นะคะที่กำลังบานสะพรั่งอยู่ตอนนี้นะคะเป็นคุณนายตื่นสายที่บ้านเรานะคะแล้วก็มีด้านโน้นนู่นที่พี่เขากำลังเดินมาจากตรงโน้นนะคะเป็นแพจัมโบ้นะคะด้านหน้าที่เห็นเขียวๆนี่ก็คือคุณนายตื่นสายที่กำลังปลูกอยู่แต่ว่ายังไม่โตนะจ๊ะแล้วว่าด้านหลังนั้นก็เป็นจัมโบ้นะคะ